วันนี้ก็จะเอาผลงานการหัดทำบ้านการต่อเติมบ้านมาให้ชมนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้คือการต่อเติมครัวนะครับ โดยเป็นการติดตั้งไม้ระแนงเชอร่านะครับ เข้ากับโครงเหล็ก เป็นไม้ระแนงหน้าสามหรือว่าไม้ระแนงสามนิ้วนะครับ เป็นสีสักทองนะครับ สวยมากเลย มีลายด้วยสีสันก็คืออย่างที่เห็นเลยครับ สวยมากเลย ส่วนช่องว่างของเรานะครับอยู่ที่สองนิ้วนะครับ และเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับช่าง ดี ไอ วาย อย่างเราก็เป็นตู้เชื่อมครับ แล้วก็มีเครื่องเจียร์ด้วย ตัวนี้สี่นิ้วนะครับ และก็ยังมีสว่านคู่ใจด้วยนะครับ เป็นตัวนี้เลย เล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักก็คือน้อยมาก เบามือทำงานสะดวกคล่องตัวนะครับ สว่านตัวเล็กเราก็มายิงระแนงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมผลงานนะครับ ก็คือครั้งแรกเลยนะครับ ของการทำงานช่าง เพื่อนๆว่าโอเคไหมครับ